Walk with God โดยคริสตจักรพระสิริแห่งการเก็บเกี่ยว ความยุติธรรมที่แท้จริงอยู่ในพระเจ้าเท่านั้น สุภาษิตบทที่ 7 ข้อที่ 8 พระยาเวห์ทรงพิพากษาชนชาติทั้งหลาย ข้าแต่พระยาเวห์ขอประทานความเป็นธรรมแก่ข้าพระองค์ ตามความชอบธรรมของข้าพระองค์ และตามความสัตย์สุจริตซึ่งมีอยู่ในข้าพระองค์ ศาลพิพากษาความผิดระหว่างมนุษย์กับมนุษย์ตามประจักษ์พยาน หลักฐาน บางกรณีก็ตัดสินผิดพลาด สร้างความไม่ยุติธรรมแก่ผู้คน และลงโทษคนผิด สำหรับพระเจ้าแล้วทรงพิพากษาประชาชาติทั้งหลาย และตัดสินอย่างยุติธรรมเที่ยงตรง ไม่มีผิดพลาดแม้แต่กรณีเดียว เราจึงมั่นใจและวางใจในการพิพากษาของพระเจ้าได้ แม้เราจะถูกกระทำ ใส่ร้าย ทำร้าย คดโกง เอารัดเอาเปรียบ จากคนในโลกนี้ เราต้องไม่ท้อใจ หรือเลิกดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมเพราะคนเหล่านั้น แม้ไม่มีมนุษย์เข้าใจ รับรู้ รับทราบ และอยู่ข้างเรา แต่เรามีพระเจ้าผู้ให้ความยุติธรรมกับเราเสมอ ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า วันนี้ เราไม่ได้แสวงหาความยุติธรรม ความชื่นชม คำสรรเสริญ การยอมรับจากโลกนี้ แต่เราแสวงหาจากพระเจ้าตามความชอบธรรม และสัตย์สุจริตของเรา ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านค่ะ